สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราก็พบรายการ Moto Custom นะครับ วันนี้เราก็มาดูกับเคล็ดลับในการแต่งรถ แล้วก็ดูในการดูอะไหล่ต้องเรียกว่าดูอะไหล่ดีกว่าอะไหล่แล้วก็สินค้าต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าใส่รถมา คันนี้อาจจะไม่ได้แต่งร้านผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่ทำนิดหน่อย แต่ก็รถเอ่อเขาทำมาได้สวยนะครับ แล้วก็ได้ถูกใจมากเลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าถูกใจผมด้วยนะครับ ที่เขาแต่งมาแล้วนะครับ ก็จะมีงานหรือว่าพวกยาง พวกอะไรพวกนี้สัดส่วนต่างๆนะครับ ที่ผมชอบก็อยากมาแนะนำให้ลูกค้าหลาย ๆ คน หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับให้ดูได้แบบเออเข้าใจว่าเออมี step นี้ด้วยเหรอ มีแบบนี้ด้วยนะครับ แบบอะไรเงี้ยต้องใช้ยังไง แล้วก็ต้องใส่ยางเบอร์อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คันนี้จะเป็น จี ที หกห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นขายคาเฟ่แล้วก็เอาขึ้นมามาเป็นแฮนด์ยกอ่ะมาเราก็ได้ดูภาพทุกอย่างไปบ้างแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อน คันนี้ผมชอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือรถอ่ะพื้นฐานมาค่อนข้างดีและสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ชอบแต่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าลูกค้าแต่งที่ไหนมา แต่ไหนๆมามาในรายการ Moto Custom ของเราแล้ว ไม่รีวิวไม่ได้นะครับ แต่ผมก็ต้องบอกย้ำนะครับ ว่าผมไม่ได้ทำนะครับทำแค่แฮนด์ถังเบาะมีแค่สองสามอย่างนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็คือลูกค้าค่อนข้างแต่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้เป็นเลยที่ผมจะรีวิวให้ดู อันนี้คือยางฟันเลื่อย เริ่มจากนี่ก่อนเลย ยางฟันเลื่อยนะครับ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบคาเฟ่ racer หรือว่าจะเป็น tracker แต่ใส่ยางฟันเลื่อยนะครับ ก็จะเป็นอีกยางอีกตัวหนึ่งที่ผมที่สมัยก่อนนิยมมาก เดี๋ยวนี้ก็ยังนิยมอยู่ ถามว่าลื่นไหมไม่เหลือนะครับ แต่ได้หล่อครับ ใครใส่ยางโตๆอ้วนๆอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องบอกต้องทำใจก่อนเลยแลกกับได้หล่อ แต่ก็ได้แลกกับความอ้วนแน่นบึบของรถนะครับ แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพของยางก็จะด้อยลงไปถึงจะยางจะแพงแค่ไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นยาง Firestone นะครับ ยี่ห้อ Firestone เนี่ยเป็นยางที่แพงที่สุดแล้ว เป็นยางฟันเลื่อยต้องเรียกว่ายางฟันเลื่อยดีกว่า เส้นหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าถึง เก้าพัน บางร้านก็ขายอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันนี้ยาง Firestone เบอร์หน้าเนี่ย เราใช้กระทะล้อเดิมได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะล้อเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ จะเป็น สี่ร้อยขอบสิบแปด นะครับ ที่เราใช้กัน อ่ะฮะ แต่ถ้าเป็นราคาที่ย่อมลงมาส่วนใหญ่ก็จะมี เป็นอ่ายี่ห้อดูโรดูโรก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นล้อขอบ สิบแปด เหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนเอ่อไม่ต้องเปลี่ยนกระทะล้อหน้าหลังเลยนะครับ แต่ต้องทำใจไว้นะครับ เพราะเป็นยางแก้มสูง พอเป็นยางแก้มสูงเนี่ยรถค่อนข้างที่จะสูงขึ้น อย่างผมขี่วันนี้เขย่งเลยครับ <laughs> อันนี้บอกเลย แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบยางฟันเลื่อยครับ ก็แนะนำมี Firestone ถ้ามีงบนิดนึงก็ใช้ Firestone Firestone ก็เส้นละประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็น ดูโลคู่หนึ่งอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันห้าร้อย หกพัน ไม่น่าเกินนี้ครับ ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้ขยับหรือยัง แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งสุดท้ายเลย เขาเรียกว่า V Rubber แต่ถ้าใช้ V Rubber เนี่ยคู่หนึ่งอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท เป็นยางเบอร์เดียวกันนะครับ หน้า สี่ร้อย แต่ V Rubber น่าจะเป็นหน้า สามห้าศูนย์ หลัง สี่ร้อยห้าสิบ น่าจะประมาณนี้นะฮะ แต่รูปร่างของยางอ่าความอ้วนความโตถึงจะเบอร์แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าผมผิดขออภัยด้วย ยาง V Rubber ขอบ สิบเจ็ด แต่เปลี่ยนยาง V Rubber แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนกระทะล้ออีกใส่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด หน้าหลัง แต่ความสูงผมก็ว่าพอกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน เพราะว่าลองเคยลอง ขี่มาเรียบร้อยแล้ว พวกนั้น อ่ะ ต่อมานะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยผมดูตรงนี้ก่อน เนี่ยให้ดูตรงนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าบูทรองที่ร้านมีขาย แต่ใครใส่ยางสูงเนี่ยต้องมาใส่บูทรองเนี่ยเพื่อขยับบังโคลนให้สูงขึ้นนะครับ ตัวกระบอกโช้คหน้าก็ไม่สามารถที่จะโหลดได้ก็ต้องใช้แบบความยาวเต็มๆ แต่คันนี้น่าจะตัดแกนโหลดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างนี้ถ้าใครจะทำอย่างเงี้ยก็จะตัดแกนโหลดมาก็อย่างแกนค่าตัดก็อยู่ประมาณพันห้า อ่ะมาดูต่อนะครับ จากยางบังโคลนบังโคลนอ๋อของเราอยู่แล้วพันแปดนะครับ ส่วนไอตัวขาไฟหน้านะครับ อ่าของที่ร้านมีขายนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าทรงเหมือนของพวก บี ซี พวกอะไรพวกนี้ครับ อันนี้อยู่มันมันสองพันห้า เลนไฟหน้าครับ เลนไฟหน้าอยู่ประมาณพันแปดนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ แผงคอ แผงคอตัวเนี้ย เป็นแผงคอคาเฟ่ อ่าของ จี ที เนี่ยจะเป็นแผงคอที่เป็นแฮนด์ไม่มีรู ไม่มีรูใส่ตุ๊กตานะครับ ถ้าใครถ้าใครที่จะแปลงเป็นรูยกขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ ส่งมาที่ร้านได้ครับ ราคาอยู่ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ คือเจาะรูด้วยทำสีแผงคอให้ใหม่นะครับ ครบชุดเลยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแต่เจ็ดร้อยบาทเนี่ย ถ้าพี่ไปบางคนก็ซีเรียสนะครับ ไม่อยากเจาะแผงคอเดิมดีไหมอะไรไหม ผมบอกได้เลยคุณภาพเหมือนกัน ไม่ต้องไปซื้อแผงคอของอ่าอินเตอร์ ถ้าเอาอินเตอร์ของอินเตอร์มาใส่มันแผงคอจะอยู่ตัวประมาณสักสามพันกว่าบาทได้ แต่ถ้าใครชอบ ไม่จำเป็นคุณแกะส่งแผงคอมาหรือว่าอยู่แถวร้านเราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนทำรอไว้เรียบร้อยแล้วมาสับกันได้เลยครับผมตัวนี้ค่าเจาะแผงคอเนี่ยครับ ก็จะมีแผงคอมีตุ๊กตาแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ก็เป็นแฮนด์ rental นะครับ ใช่ไหม rental ใช่ไหมพูดถูกใช่ไหมภาษาอังกฤษเนี่ยแม่งศูนย์ตลอดไอ้ศาสตร์ไม่เคยนี่เลย
ใช่
อ่ะแฮนด์ rental นะครับก็อยู่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ ปั๊ม เอ่อสวิงไอไม่ใช่ปั๊ม มือเบรกมือคลัตช์เนี่ยครับเราเรียกมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับก็ราคาพันห้านะครับเป็นของที่ร้านปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์ก็อยู่คู่หนึ่ง เก้าร้อยบาทนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่าถ้าเป็นของแท้ยี่ห้อ ยี่ห้อเนี่ยปัญหาเลยลืมครับผมอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันสองพันสามส่วนกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับตัวนี้ก็ยี่ห้อนี้ผมชอบมากเลยแต่ผมก็ยังหาซื้อมาขายไม่ได้ครับไม่รู้ของอะไรอันนี้สวยมากครับ อ่ะฮะคู่หน้าอยู่ประมาณพันกว่าบาท แต่ไฟเลี้ยวอ่ะแน่นอนครับของ Moto Gadget ของแท้นะครับส่วนมาดูไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมาดูฝั่งนี้ฝั่งนู้นแล้วนี่ดูไฟนี้ ไปถ่ายฝั่งนู้น เอ้ย เออ ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ก็คือไฟเลี้ยว Moto Gadget ของแท้นะครับจะดูยังไงว่าเป็นของแท้ไม่แท้นะครับมาดูตรงนี้ครับเห็นไอ้ตรงผลึกข้างในไหมครับตากล้องเห็นปะมองเห็นปะ แล้วก็มันจะมีทั้งหมดสามสามด้าน ไม่ใช่สามด้านไว้สองด้านเนี่ยมันจะมีผลึกข้างในเนี่ยอยู่ประมาณสองด้านนะครับอันนี้คือเป็นของแท้นะครับจะมีเลนส์เหลืองๆอยู่ข้างในนิดนึง แต่ถ้าเป็นของธรรมดาตัวถูกนะครับมันจะเป็นแผง แอล อี ดี ข้างในเลยให้เราเห็นเห็นเลยนะครับแต่เขาว่าตัวนี้เป็นคริสตัลของแท้ลมไม่แตกนะครับ ประมาณนั้นผมไม่รู้นะครับแต่คู่นึงประมาณราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ ต่อมา เมื่อ จี ที เปลี่ยนแฮนด์แล้ว ต้องทำอะไรอีก เจาะแผงคอเปลี่ยนตุ๊กตาเปลี่ยนแฮนด์ชุดสายครับ ใครบอกไม่ใครบอกว่าพอเนี่ยผมแนะนำว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้คลายตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตึงเอ้ยแบบใช้งานได้พอดีพอดีถ้าใช้ของเดิมบางทีบางทีก็อาจจะตึงเกินไปหรือเปล่าบางทีล้างทำให้พวกประกับคันเร่งนะครับค้างได้นะครับ มาต่อนะครับคันนี้สีถังครับ นี่สีถังนี่ชอบมาก อ่าอย่างว่างาน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Custom Bike มันก็ต้องแบบดีเลิศอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับถังเนี่ยครับก็จะเป็นอ่าเป็นงานอันนี้จะเป็นสีออกเทาๆเทาๆแบบเทาด้านๆนะครับไม่ใช่เทาด้านเฮ้ย พูดมั่วสีเทาๆอมดำๆดำๆเทาๆนะครับก็
เทาเข้ม
ฮะ
เทาเข้มเข้ม
เออเนี่ยประมาณนั้นใช่ครับตัดกระดำนะครับลูกค้าก็เป็นคนออกแบบมาให้นะครับแนวนี้แล้วก็ทางร้านเราก็ออกแบบพวกโลโก้ให้นะครับก็จะเป็น Royal Enfield ตัวเขียนแล้วก็มีนี่ครับอยากได้ลายเซ็นร้านมากครับต้องลูกค้า confirm เลยครับ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Moto Gucci นะครับ อันนี้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปให้นะครับ อยู่ข้างใต้เป็นตัวเล็กๆบางๆนะครับ
โมโตกุชชี่อะไรมึง
เฮ้ย <laughs> อะไรอะเขียนว่าอะไรวะ
โมโตไซเคิล
เออ motorcycle อ่าถ้าเป็น ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Motorcycle นะเหี้ยเห็นแวบๆไง เห็นแวบๆ อ่ะ ต่อมานะครับ ถังเนี่ยอยู่ราคาที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลายแบบนี้เอ่องานคุณภาพดีๆเลยนะครับ แต่ก็ใช้เวลารอนิดนึง พวกงานสีดีๆก็จะช้าหน่อยนะครับ อยู่ประมาณสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเบาะ เบาะเนี้ยลูกค้าตีโครงมาแล้ว ตัดโครงมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่ให้งานที่ร้านแก้ไขก็คือการหุ้มใหม่ ให้แบบนุ่มสบาย จริง ๆ แล้วทรงแบรหรือทรงอะไรมันจะหนาไอ้มันจะบางมากนะครับ อันนี้ก็หุ้มใหม่เสริมมาให้เขารู้สึกว่าขี่แล้วสบายขึ้น ต่อมานะครับ นี่มาดูเจาะดูข้างใต้ดีกว่า มา ผมชอบงานมากเลยครับ อันนี้งานที่เขาทำมาเนี่ย พวกอุปกรณ์โครงหรือพักเท้าหลังอะไรพวกนี้เขาตัดทิ้งหมดเลยครับทำโล่งทั้งหมด ไม่มีอะไรเหลือ อันนี้ผมก็ทำเอ่อตัวเนี้ย ผมชอบใจมากเลยคือแค่ทำแผ่นปิดเฉยๆครับ ให้เป็นถาด แล้วก็เอาอุปกรณ์อุปกรณ์ทั้งหมดอ่ะยังวางอยู่อยู่ด้านบนทั้งหมด ตรงอยู่ในช่วงที่อยู่ในรอยโครงครับ พวกชุดชุดสายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่า ตัวนี้ผมก็เห็นแล้วแบบเฮ้ยทุกทีถ้าเป็นผมนี่ผมต้องทำเป็นกล่อง แต่มันทำเป็นกล่องแล้วมันทำให้เขาเรียกว่าอะไรเปลืองพื้นที่เยอะ แต่อันนี้แค่ทำแผ่นปิด อันนี้ไอเดียดีมากครับ อันนี้ผมชอบ ต่อมานะครับคันนี้เปลือยนะครับ เปลือยพวกคาบูแล้วก็ถอดพวกมะกองออกไปทั้งหมดนะครับ อันนี้ยิงสดเลยครับที่ขับอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกปักแต่น่าจะเป็นของพวก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นของคาบูแดดหรือเอ็นโปนะครับ มีมีสองอย่างนะครับ หาซื้อได้ทั่วไป หรือว่าตัวกองครับมะกองก็ใช้ตามนั้น พวกสายไฟพวกนี้ตัดระบบออกเกือบหมดนะครับแทบจะไม่ใช้เลยเลย แล้วก็เห็นไหมครับมันโล่งงี้ แบตเตอรี่หายไปไหน มาแบตเตอรี่อยู่ข้างใต้ข้างในตรงนี้ ลูกค้าบางคนนะครับจะอยากจะเอาไปทำหรือแบบเป็นไอเดียเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นความรู้ดีกว่า ต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมก็ได้ศึกษาเป็นความรู้เหมือนกัน นี่ครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ครับเขาโละช่วงล่างข้างในตรงข้างล่างออกหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลย มาซ่อนแบตเตอรี่วางไว้อยู่ข้างใต้ตรงนี้ครับ แน่นอนจริงๆครับผมไอเดียความคิดตีเป็นกล่องเหล็กขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้แบตน่าจะวางเป็นท่านอนอย่างนี้ไว้นะครับ เป็นนอนยาวอย่างนี้อ่าเนี่ยเป็นกล่องทั้งลูกตรงนี้ออกมาหมดเลยอ่าที่เราเห็นนะครับ ผมไม่แน่นอนนะอาจจะตั้งหรือนอนก็ได้ครับ มองก็ยากเหมือนกันครับไม่ได้ไม่ได้รื้อเหมือนกันอ่าต่อมาก็เป็นเกียร์โยงครับพวกชุดเกียร์โยงอันนี้ก็จะเป็นงานของร้านเขาเองนะครับ ที่เขาทำมานะครับ ถือว่าสวยงามมากชอบมากเลยครับ แล้วก็แนวท่อ ท่อก็จะน่าจะเป็นยิงสดนะครับ เป็นปลายทองเหลืองด้วย อันนี้เราพันผ้าพันท่อเก็บงานไว้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามต้องต้องพูดเลยว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมมากครับอ่ะทางด้านนู้นไปไปอยู่ทางด้านนู้น ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกท้ายนะครับท้ายตัวนี้ก็จะเป็น ตัดท้ายไม่มีบังโคลนหลังนะครับก็จะมีแผ่นปิดด้านล่างด้วย พอมีแผ่นปิดด้านล่างแล้วก็ใส่เจาะรูใส่ไฟท้ายเส้นนะครับไฟท้ายเส้นพวกนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองมีของถูกแล้วของแพงถ้างานดีๆเลยอยู่ประมาณเส้นหนึ่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาทได้ ส่วนใหญ่ ห้าพัน กว่าบาทผมจะใช้สำหรับพวกไทอัมพวกอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาครับยางหลังอ่ายางหลังนี่ก็จะเป็น Firestone เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเบอร์สี่ร้อยห้าสิบ สิบแปดนะครับ น่าใช่นะสี่ร้อยห้าสิบ สิบแปดจริงด้วยอันนี้ครับ ก็ใช้กระทะเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนแต่ ข้อสำคัญเลยเห็นไหมครับเตี้ยมากครับ มีระยะเหลือแค่เท่านี้ครับ นิดเดียวเองกระแทกแล้ว แต่ยังว่าอย่างเงี้ยก็มีรอยกระแทกบ้างครับนิดหน่อย โช้คหลังผมไม่แน่ใจว่าของอะไรมาใส่นะครับแต่โช้คหลังต้องแข็งจริงครับถ้าไม่แข็งจริงผมว่าอยู่ไม่ได้ครับเนี่ยมันติดแล้วมันนิดเดียวเองแต่ก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะครับใครที่ชอบคนชอบนะครับไม่เสียหายครับแต่งยังไงก็ได้นะครับมันคือรถเรามันคือสไตล์เราเราสามารถเลือกได้เลยนะครับแต่อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนอันนี้ก็จะขี่ก็จะมีความรู้สึกว่ากระด้างนิดนึงผมขี่ก็มันดีนะครับเปลือยยิงหม้อกรองสดหมดนะครับ แต่เวลา service ก็จะยากหน่อยพวกเก็บสายไฟหรือว่าอะไรพวกนี้แต่ผมว่าผมว่าคันนี้ค่อนข้างมาดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยไม่มีปัญหาเลยเลยขี่ได้สบายๆเลยแค่เจ้าของเมื่อยแล้วก็ยกขึ้นมาเฉยๆทำเบาะให้หนาขึ้น ครับก็ได้อีก feeling หนึ่งเป็นทรงออกแบบแนวแบบ Tracker ใช่ไหมเขาเรียกอะไร Tracker bad bad แบบอะไรประมาณนี้เป็นทรง bad ใช่ ไม่ไม่ใช่เป็นทรงคาเฟ่แล้วจะขึ้นมาเป็นทรง bad แล้วเป็นแฮนด์ยกแล้วก็เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ผมก็แนะนำให้ลูกท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้มีความรู้กันว่าเออสามารถทำอย่างนี้ได้นะถ้าใครอยากที่จะทำหรือว่ารถใครนี่แล้วอยากเปลือยหม้อกรองก็ใช้ของอะไรอะไรยังไงส่วนยางใครชอบยางแบบนี้มีตัวเลือก สองสาม แบบนะครับอยู่ที่งบประมาณแล้วก็ค่าใช้จ่ายของลูกค้าว่าเราจะไปแนวไหนนะฮะก็จะเป็นอีกรีวิวหนึ่งที่ฝากไว้ด้วยนะครับก็รถคันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งให้เราได้ดูความแตกต่างของรถ
ฟังเสียงท่อเขาหน่อยไหม
เออลืมเลย ดีนะตากล้องพูด จะปิดรายการอยู่แล้วเนี่ย นี่ฟังเสียงแบบ ท่อยิงสดก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ครับ แต่งานเปลือยหม้อกรองนี่ นี่นี่นี่มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่ มาถ่ายเข้าไปในคาบู ฝั่งนู้นด้วย ถ่ายเข้าไปในช่อง เห็นไหม ได้ไหม ถ่ายท่อ ท่อนี่ก็ค่อนข้างที่จะยิงสดนะครับไม่น่ามีไส้ท่อเพราะคอท่อน่าจะใหญ่มากประมาณเกือบสองนิ้วได้ครับอันนี้ มันนะผมบอกได้เลยมันมากมันแน่นอน ถ้าใครแต่งสไตล์นี้แล้วก็ยิงสดท่อแบบนี้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดังมากแบบน่ารำคาญนะแบบดังกำลังดีเลยนะ ผมว่าโอเลยอ่ะสำหรับผมนี่ผมชอบเลยนะรถคันนี้ อ่ะยังไงฝากไปด้วยนะครับกับ จี ที หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาสอบถามก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับกับรายการ Moto Custom แล้วก็ในเพจร้านเลย ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Custom ไว้นะครับมีก็มีสองเพจสามารถทักเข้ามาได้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์ของช่องเรานะครับของ Moto Custom นะครับ pro moto อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับเออน้ำยาเคลือบกับน้ำยาทายางดำ เราจัดให้นะครับขอบคุณครับ